สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกนะวันนี้พามาดูอะไรนะไม่ได้มาดูบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้เขาสร้างเสร็จแล้วแต่จะพามาดูนี่การสร้างโรงจอดรถแบบสเป็คแข็งแรงปึ๊กๆเลยนะเอาดูก่อนเสาเข็มที่เห็นเนี่ยเป็นเสาเข็ม ไอ สิบแปด นะอ่าไปเป็นอย่างนี้ ไอ สิบแปด ก็คือนี่เนี่ยสิบแปด สิบแปด และเป็นรูปตัว ไอ นะที่ดีไซน์เป็นรูปตัว ไอ เพราะว่าเขาอยากให้ได้นี่แรงเสียดทานในตรงนี้เพิ่มขึ้นนะนี่ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะอ่าก็ทำให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดมันจะรับได้ต้นละเอ่อสิบถึงสิบห้าตันนะจำไม่ผิดสิบน่าจะสิบห้าตันหรือสิบตันต่อต้นเนาะเอาละทีนี้โรงจอดรถตรงนี้นะครับมาดูประเด็นที่สำคัญนะครับคือเรื่องของการออกแบบโครงสร้างนะความแข็งแรงเนาะแล้วก็เรื่องของการรับน้ำหนักนะอันนี้เนี่ยใช้เขาเรียกว่าเอ่อเข็ม ไมโครไพล์นะไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะก็คือว่าไมโครไพล์คือว่าเขาเอาเข็มยาวๆนะมาแบ่งแบ่งแบ่งเป็น หนึ่งจุดห้า ท่อนหนึ่งเออไม่ใช่ท่อนหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เมตร นะนี่ ก็ถ้าเข็มยาวเนี่ยมันก็คือท่อนหนึ่ง สิบจุดห้า เมตรนะเขาเอาสองท่อนลงไปแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมาเชื่อมต่อกันแบบนี้เหมือนไมโครไพล์นี่แหละเข็มยาวก็เหมือนกันนะครับ อ่าก็เชื่อมเหมือนกันนะสองต้นถ้าเข็มยาวนะสองต้นต้นละ สิบจุดห้า ก็ยี่สิบเอ็ด เมตรอันนี้คือลึกสูงสุดละใน ในเขตกรุงเทพนะครับจะประมาณนี้นะครับทีนี้อันนี้อันนี้ตอกได้เท่าไหร่นะแล้วแล้วรู้ได้ไงว่ามันพอแล้วนะครับ อ่าข้อเท็จจริงที่ทราบมาคือว่าอันเนี้ยเข็มยาวตอกสองต้นยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เมตรแต่ว่าอันนี้ได้เข็มไมโครไพล์นี่นะ สิบเก้าต้นนะสิบเก้าต้นก็ ไม่ใช่สิบเก้าต้น สิบสามต้น สิบสามต้นนะสิบสามต้นก็ สิบเก้าจุดห้า แต่ว่าเอาเนี่ยเมตรหนึ่งที่โผล่กับไอเนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ยห้าสิบเซนเนาะ ก็ เอารวมๆประมาณเมตรหนึ่งกันประมาณสิบแปดนะหรือ สิบเก้าจุด สิบแปดจุดห้า เนาะ อ่าแปลว่าอะไรไอ้ดินมันต่ำนะต่ำลงมาประมาณ ตรงนี้ห้าสิบเซน นะรวมนี้ก็อาจจะเกือบเมตรแหละเอาเป็นว่า สิบแปดจุดห้า นะผมตีให้สิบเก้ากันแล้วกันแถวไหน อ่าเป็นข้อมูลอ้างอิงได้นะแถวพระประแดงแถวใกล้ๆคลองลัดโพนะอันเนี้ยก็ลงไปได้สิบเก้าเมตรแต่นู้นลงได้ยี่สิบเอ็ดเมตร อ้าวเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเอ่ออันนี้มันแค่ หนึ่งจุดห้า นะ เนี่ย ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง ตัน นะมันก็เลย มันก็เลย แรงกดแรงแทกแรงตอกอ่ะน้อยน้อยมันก็เลยลงไปถึงชั้นดินดานละมันก็ไม่ค่อยลงละ นะครับเรารู้ได้ไงว่าถึงชั้นดินดาน มาดูนี่นะครับอ่า เสียงมันดังนิดนึงนะอืม นี่นะครับ ประมาณหนึ่งเซน หนึ่งจุดห้าเซนเอาว่าหนึ่งเซนแหละ ตอกแบบนี้นะตึงตึงตึงสิบครั้ง สิบครั้งแล้วลงไป ลงไปนะ ไม่เกินหนึ่งเซนนะหรืออย่างแย่ก็ หนึ่งจุดห้า เซนก็ถือว่ามันชนชั้นดินดานละ นะอันนี้ก็ ถ้าตอนต้นที่สอง สาม สี่เนี่ยแบบลงวืบวืบวืบเลยนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะครับตอกไปประมาณสิบเมตรเลยนี่แบบโอ้โหดินยังอ่อนอยู่เลยนะครับอ่อนมากอันนี้มันต้นที่ต้นสุดท้ายแล้วไงเดี๋ยวเขาจะเขาเรียกนับ last bolt count แล้ว นะครับเดี๋ยวแหมอยากจะพาไปดูแต่ว่าเสียงมันดัง นะครับเอาเป็นว่าก็เนี่ยตามเนี้ย ที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะ ตอนนี้มาดูเรื่องเอ่อสเปคโครงสร้างของโรงจอดรถก่อนครับโรงจอดรถเนี่ยเอ่อ แปดเมตรนะอันนี้สี่ สี่ แปดเมตรแล้วก็ฝั่งนี้หกเมตร นะผมออกแบบให้เป็นแบบว่าเอาใส่เสาเข็มไมโครไพล์ลงถึงชั้นดินดานเลยไม่ทรุดแน่นอนสองมีคานคอดินและเอาพื้นสำเร็จรูปวางเสร็จแล้วเทปูนบนนั้นนะครับก็แปลว่าพื้นก็จะไม่ทรุดถ้าไม่ใช่วิธีนี้เป็นวิธีไหนก็อาจจะเป็นวิธีที่เรียกว่าเอาเอาทรายนี่แหละหรือเอาอย่างนี้เลย นะเอา เหล็กสมมติเหล็ก อาร์ บี เก้า นะเหล็ก อาร์ บี เก้า สานนะสานเป็นชั้นเดียวสองชั้นก็แล้วแต่แล้วก็เทปูนลงไปอันนี้ก็ก็แข็งแรงนะแต่ก็ผมไม่ชอบ <laughs> ผมว่ามันมีโอกาสทรุดได้สูงนะเอ่อแต่ว่าถ้าเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปวางนะเหมือนทำพื้นบ้านเงี้ยนะครับวางแล้วก็เทปูนทับอีกทีแล้วแผ่นพื้นวางบูบนคานคอดินนะมันจะไม่ทรุดเลยนะครับมันจะมีความ แข็งแรงคงทนกว่านะครับก็เลยใช้วิธีนี้แต่ว่าแพงไหมก็แพงขึ้นบ้างนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเอาละทั้งนั้น มันเสียงดังนะแต่ว่าใกล้จะ last bolt เขาแล้วแหละดูที่มันไม่ค่อยลงเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆดูแต่ภาพก็แล้วกันนะเสียงก็เอ่อมันก็คงจะดังมากนะครับแต่ดู last bolt เขานะมันไม่ค่อยลงตอนนี้ยังลงอยู่นะ ยังลงอยู่ แต่ว่าพอใกล้ๆนะพอถึงชั้นดินดานแล้วเนี่ย พอความสูงประมาณเนี้ยมันก็ไม่ค่อยลงแล้ว อ่ามาดูนะ นี่จะเป็น last bolt เขา จะเห็นว่าตอนแรกๆนี่นะตอนแรกๆเนี่ย สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเปิดไม้หน่อยเปิดไม้หน่อย เปิดเอาไม้ออกหน่อย แน่ไหมครับประมาณ สองสามเซนนะเออเผลอๆ สองสามเซน แต่ว่าเดี๋ยวดู ดูไปเรื่อยๆนะเนี่ยหนึ่งสองสาม เออก็ยังลงลึกอยู่นะแปลว่าเพิ่งจะถึงชั้นดินดานเพิ่งจะถึงชั้นดินดานนะ ทีนี้พอมันจะได้เห็นไหมครับมันจะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม ไม่ค่อยลงละ อ่าเห็นไหมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ <laughs> อ่าเดี๋ยวขยายดู อ่า เห็นไหมครับว่ามันก็จะแบบว่า เหลือระยะที่ลงอ่ะจากการตอก ตอกด้วย หนึ่งจุดสอง ตันนะ สูงประมาณ สามสิบ เซนเนี่ยลงมาสิบครั้งเท่ากันเนี่ยมันจะเริ่ม เหลือระยะน้อยลงนะจนประมาณว่าหนึ่งเซน หนึ่งเซนก็คือว่าได้ละนะเขาเรียกว่า last bolt count นะครับก็คือแรกๆมันก็จะ โอ้ลงทีหนึ่งเท่านี้นี่นะครับแต่เนี่ยแทบจะไม่ลงละซึ่งมันก็จะประมาณกับต้นอื่นๆนะต้นนู้นนะครับแล้วก็ ต้นนี้นะแต่ว่ามันถึงชั้นดินดานแล้วมันก็แทบจะไม่ลงแต่อย่างไรก็ตามมันจะไม่ได้เท่ากันนะเข็มไมโครไพล์กับเข็มยาวที่เขาตอกเสาเข็มบ้านเนี่ยเพราะว่าปั้นจันมันใหญ่กว่ากันเยอะลูกปุ้มก็ใหญ่กว่ากันเยอะดังนั้นมันก็ลงไปถึงยี่สิบเอ็ดเมตรแต่เนี่ยถึงประมาณแค่ ตีซะสิบแปดถึงสิบเก้านะผมไม่ได้นับความสูงของพื้นเนี่ย เขาถมมาก็ประมาณเมตรหนึ่งละ นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูปึ๊บ อ่าเห็นไหม แบบนี้คือโอ้ยคือ คือได้แล้ว คือลงถึงชั้นดินดานแล้วมันตอกไปก็ไม่ลงแล้วนะเนี่ยเนี่ยตึ้งตึ้งตึ้งหนึ่งจุดสองตันสิบครั้งประมาณเซนหนึ่งนะเอาสักสองครั้งนะสองครั้งนี่ก็สองครั้งก็ถือว่าได้ละเอาละถ้างั้นเดี๋ยว ตอนที่เริ่มก่อสร้างนะผมก็จะมีโชว์แบบด้วยนะโชว์แบบด้วยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบเป็นยังไงแล้วเราสร้างไปสร้างไปแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงนะครับแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงเมื่อเทียบกับการสร้างนะวิธีสร้างแต่ละแบบนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับในช่องนี้แหละนะครับติดตามดูนะครับก็ จะได้เอ่อจะได้อะไรดี จะได้จะได้สำหรับท่านเจ้าของบ้านนะก็จะได้รู้ว่าอ๋อทำ วิธีการทำที่ ที่ดีและได้ความแข็งแรงอ่ะทำแบบนี้อ่าวิธีคิดหลักการมันมาอย่างนี้นะก็เลยเขาเลยกำหนดให้เป็นแบบนี้ นะครับอ่ะก็มาดูกันอันนี้มีหกต้นนะตอกไปแล้วสี่ต้นนะเมื่อวานได้ต้นเดียวนะ วันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่หก ห้าต้น ก็คิดว่าบ่ายๆเนี่ยน่าจะเสร็จละเอาละคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิป คลิปถัดไปนะตอนที่เราเริ่มตัดหัวเข็มนะแล้วก็ ทำร่อง ทำร่องเพื่อหล่อคานคอดินนะ อ่ะทำไมต้องคานคอดินด้วยก็เดี๋ยวไปเล่ากันทีหลังแล้วกันนะมันไม่เรียกคานอย่างอื่นเรียกคานคอดินทำไมเนี่ยนะเอาละเดี๋ยวไปเล่าทีหลังนะโอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ